มารถจัดการเลือกตั้งได้ และการดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง ขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรเข้าพบสรส.เพื่อปรับความเข้าใจการทำงานระหว่างกกต.และสรส.ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อย หรือสรส.และนายสมชัยศรีสุทธิยากร กรรมการการเลือกตั้ง ด้านบริหารงานเลือกตั้งแถลงภายหลังประชุมหารือนานกว่า 1 ชั่วโมง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุว่าสรส.ยินดีให้ความร่วมมือกับกกต.ในการจัดการเลือกตั้งเพื่อให้สำเร็จลุล่วง ขณะที่นายสมชัยเห็นว่าการเจรจาของทั้งสองหน่วยงานในวันนี้ทำให้เกิดความเข้าใจการทำงานระหว่างกันมากขึ้น หลังจากนี้จะประสานกันโดยตรง และขอชื่นชมสรส.ที่ช่วยดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมถึงหลังจากนี้จะกระทำในลักษณะสั่งการของสรส.ไปยังกกต.จะไม่เกิดขึ้นอีก เพราะว่าจากการหารือทำให้ผู้อำนวยการสรส.เข้าใจการทำงานของกกต.มากขึ้น
ดังนั้นเมื่อมาพูดคุยวันนี้แล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าการทำงานร่วมกันในอนาคตจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็แนวทางที่จะ ประสานผ่านสื่อคงจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับก็คงจะเป็นการประสานโดยตรงนะครับระหว่างกรรมการการเลือกตั้งกับสรสนะครับ ในส่วนของผมเองผมก็ชมเชยสรส ชมเชยฝ่ายรัฐบาล ชมเชยในส่วนของกำลังตำรวจทหารต่างๆที่เข้ามาช่วยสนับสนุนการทำงาน ในเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งทำให้การจัดการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นโชคดีของแผ่นดินนะครับที่ทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆเกิดขึ้น จนนำสู่ความสูญเสียต่างๆนะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าวันนี้หน้าตาของการเมืองไทยหน้าตาของประเทศไทยจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างไรนะครับ
อาจารย์ก็เล่าให้ฟัง ว่าการเลือกตั้งเมื่อวานเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นประโยชน์ ต่อสรส ผมขอเป็นความลับ แต่จะนำไปปฏิบัติ ในคำแนะนำของอาจารย์ ส่วนในเรื่อง การเลือกตั้ง ที่จะลงคะแนนใหม่ อาจารย์จะเป็นคน บอกนักข่าวเอง ว่าอาจารย์คิดอย่างไรทำอย่างไร โดยพวกผมไม่ได้กดดัน เป็นดุลพินิจของอาจารย์ และกกต.แต่พวกผมมีหน้าที่ รับใช้อาจารย์ กับกกต.ในสิ่งที่ กกต.เห็นว่า ทางสรส.จะสนับสนุนได้
นายสมชัยยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าการกำหนดวันเลือกตั้งหลังจากนี้กกต.จะใช้วิจารณญาณและความเหมาะสมในการกำหนดแต่อาจเลยกำหนด 7 วันแต่ยืนยันว่ากกต.จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดโดยยึดความเป็นกลางและกฎหมายเป็นหลักขณะเดียวกันฝ่ายการเมืองต้องทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายลดความขัดแย้งเพื่อให้การเลือกตั้งประสบความสำเร็จส่วนตัวไม่ต้องการรัฐบาลรักษาการที่มีอายุนานเกินไปเพราะจะไม่ส่งผลดีต่อหลายเรื่อง ด้านนายธาริต เพ็งดิตกรรมการสรส.เปิดเผยว่าการดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งโดยเฉพาะกลุ่มกปปส.ซึ่งได้พยายามขัดขวางและปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งทำให้ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่สามารถมาลงคะแนนได้รวมทั้งเหตุการณ์ ปะทะกันที่บริเวณสี่แยกหลักสี่โดยใช้อาวุธปะทะกันทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทำให้สำนักงานเขตหลักสี่ต้องประกาศงดจัดการเลือกตั้ง นอกจากนั้นนะครับกปปส.ยังปิดล้อมสำนักงานไปรษณีย์ศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขตบางแห่งในกรุงเทพมหานครจนเจ้าหน้าที่ไม่สามารถนำบัตรและหีบบัตรลงคะแนนออกมาได้รวมถึงการตรวจสอบกรณีที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งบางแห่งไม่สามารถมาปฏิบัติหน้าที่และขอลาออกจากตำแหน่งกระทันหันจนไม่สามารถหาบุคคลอื่นมาทดแทนได้ซึ่งสรส.จะดำเนินคดีกับผู้ขัดขวางการเลือกตั้งให้ถึงที่สุด